จบเกมแมนยูชนะ วิคตอเรีย พัลเซ่นจากเช็กไป2-1ในเกมยูโรป้าลีก นัดที่ 6 ถ้าอยากจะ ขึ้นแท่น 8 ทีมสุดท้ายไม่ต้องเพย์ออฟก็ชนะอีก 2 นัดที่เหลือให้ได้ ลูกแรกที่เราเสียไปจากนาทีที่ 48 โดยการทำประตูของ วีด้า ถ้าพูดไม่ผิด ลูกที่ 2 เรามาตีเสมอได้ในนาทีที่ 62 จากรัสมุส ฮอยลุน และลูกที่ 3 เรามาตีตื้นเป็น 2-1 จากรัสมุส ฮอยลุนอีกในนาทีที่ 88 แต่จบเกมก็ชนะได้ 2-1 เกมนี้ไม่ยาก แทนที่เราก็นึกว่า มันก็ไม่ได้ยากนี่ <coughs> แต่ว่า มันยากโดยบริบท และหน้าที่ของนักเตะแต่ละคนที่ลงไปในครึ่งแรก โจโชเซิร์กซีและแรดฟอร์ด วูบวาบวูบวาบอยู่ใน พื้นที่ ของคู่ต่อสู้ <coughs> ประมาณสัก10นาทีเศษๆและพอหลังจาก10นาทีลงมาแล้ว จนถึงนาทีที่ ปิดเบรกครึ่งแรก โดยภาพรวมแล้ว ไม่ได้เอาไหนเลย โอเคครึ่งแรกอะ กองหลังกองกลางและแดนหน้า พื้นที่สุดท้ายเป็นตัวจบสกอร์ แต่ รู้ไหมว่า ผมดูเมื่อคืน เหมือนซ้อมกันเล่นๆในครึ่งแรกเหมือนซ้อมกันเล่นๆอยู่ที่แคนนิงตัน ไม่ได้มีจริงจังจริงจังเลย โอเคหัวเสียเยอะ ใครดูแมนยูเมื่อคืนในครึ่งแรกโคตรหัวเสีย คืออยากจะหลับ อยากจะหลับ แต่ก็เธอยังทนดูครึ่งหลังต่อแต่ก็ยังทนดูครึ่งหลังต่อไป พอครึ่งหลังมาได้ใน 2-3 นาที โดนเจ้าบ้านตีไป ตีป้อมซะงั้นนะ นี่ ใช้คำง่ายๆว่าตีป้อม พอ โดนเจ้าบ้าน เล่นงาน 1-0 ในอีกสัก10กว่านาทีเนี่ย อโมริม ต้องยอมรับเปลี่ยนตัวเร็วมาก เปลี่ยนตัวเร็วมาก เปลี่ยน เซิร์กซี เอาฮอยลุนลง เปลี่ยนแรดฟอร์ด เอาเมสันเมาส์ลง และเปลี่ยนไฮเรลมาเลเซีย เอาแอนโทนีลง เรียกง่ายว่า แอนโทนีลงไปเล่นวิงแบ็กด้านขวา และย้ายดาโลมาเล่นวิงแบ็กด้านซ้ายแทน โดยที่ลูกที่ได้ ในนาทีที่ 62 ของรัสมุสฮอยลุนนั้น <coughs> มาจาก แดนกลางฉกเกม ลากเลื้อยของแอนโทนี ให้อามัดดิเยโร อามัดตอกให้ฮอยลุน ยิงเข้าไป และลูกที่สองก็มาจากอามัดอีกนั่นแหละ อามัดบูโน่แต่งให้ฮอยลุนยิงเข้าไป แมนยูไนเต็ดชนะ 2-1 หลังเกมอโมริมบ่นว่า ไม่เชิงให้สัมภาษณ์แต่เชิงเป็นบ่นแทน เขาบอกว่า โอ้โห ตลอด 60 นาที ผมคิดว่าจะดี ผมคิดว่าจะฟอร์มฟูฟ้า แต่เปล่าเลย ทั้งกดดัน ทั้ง เครียด ทั้งหงุดหงิด ตะโกนและแหกปาก ให้นักเตะวิ่งขึ้นวิ่งลง ทำบอลจ่ายบอลเลี้ยงบอล และ ทำเกมขึ้นไปข้างหน้าให้ได้ เยอะที่สุด แต่ก็ไม่เป็นผล พอครึ่งหลังมาปั๊บ เขาเปลี่ยน เขาเห็นฟอร์มที่ ดีขึ้นจากครึ่งแรก เพราะเราก็ที่ดูบอลก็รู้อยู่แล้วว่า การที่จะให้บอลมันชนะ การที่จะให้บอลมันได้แต้ม เราไม่ได้หวังกองหลัง และกองกลางเป็นสัดส่วนใหญ่ เราหวัง กองหน้า ไม่ว่าจะเป็น ด้านซ้ายด้านขวาด้านบนก็ตาม แต่เราหวังกองหน้าทำประตูเป็นสัดส่วนใหญ่ ถ้ากองหน้าเล่นดี กลางและหลังก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้ากองหน้าทำเสีย มาพะวงมาห่วงกลางและหลัง ตามมาติดๆแล้ว แต่พอโชคช่วยโชคเข้าข้าง 3 ตัวนี้ฟิตและฟอร์มดีมาก ได้แก่ เมสันเมาท์ อันโทนี และก็ รัสมุสฮอยลุน โอเค อาจจะไม่ได้ดีทักเท่าไหร่ เขาเรียกว่าอะไร อาจจะไม่ได้ฟอร์มดีเลิศเลอ perfect แต่ลงมาเปลี่ยนเกมเปลี่ยนแกนได้ทัน อันนี้ รอดตัวไป และ อันนี้เป็น คำพูด ตัวเองนะ เกมนัดหน้า วันอาทิตย์ ที่เจอดาร์บี้ แมนเชสเตอร์ดาร์บี้ เราต้องเขาเรียกว่าอะไร ผลิตฟอร์มให้มันมากขึ้นให้มันเยอะขึ้น คือทำยังไงก็ได้บทขยี้แมนซิตี้ให้แม่ง จมไปเลยอะ เป๊ปกับลูกทีมตอนนี้ก็รอแลรอแล เป๊ปกับลูกทีมตอนนี้ก็รอแลรอแล มันอาจจะเป็นผลพวงของนักเตะที่เจ็บ ผลพวงของตัว เป๊ป กัวร์ดิโอลาเองหรือ มันมีอะไรบางอย่างที่ต้องทำให้แมนซิตี้สะดุด แพ้มา 7-8 เกมที่ผ่านมารวมทุกถ้วย ก็ขอเป็นกำลังใจให้ แมนซิตี้แต่ วันอาทิตย์นี้แมนยูต้องชนะ <laughs> นี่คือทั้งหมดของ เกมที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ คว้า 3 แต้มออกมาจากบ้านวิคตอเรีย พัลเซ่นได้